สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว AutovisionMag ค่ะ วันนี้อยู่กับตังโมนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ เราอยู่กันที่งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 44 นั่นเองค่ะ ซึ่งงานครั้งนี้จัดขึ้นภายใต้คอนเซปต์ Colorful Experience ค่ะ ประสบการณ์ครบทุกสีสันทุกท่านนะคะ จะได้เข้าไปชมไม่ว่าจะเป็นยนตรกรรม รวมไปถึงเทคโนโลยีต่างๆนะคะ และนวัตกรรมใหม่ๆ จากแบรนด์รถยนต์ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นโลกของยานยนต์ที่แท้จริง และที่สำคัญค่ะ รถไฟฟ้าที่เป็นเทรนด์ในปัจจุบันอยู่ในตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวแตงโมจะพาทุกคนเข้าไปชมกันว่าค่ายรถยนต์นะคะเขาจะมีรถไฮไลท์อะไรที่น่าสนใจกันบ้าง และโปรโมชั่นพิเศษอะไรที่จะพลาดไม่ได้ค่ะ ตามแตงโมเข้าไปด้านในกันเลยค่ะ และตอนนี้แตงโมก็พาทุกคนมาอยู่ที่บูธ MG นั่นเองค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะในเรื่องของรถพลังงานไฟฟ้าค่ะ MG ถือว่าเป็นผู้นำตลาดในประเทศไทยที่ผลิตรถพลังงานไฟฟ้าออกมาหลากหลายรูปแบบเลยทีเดียวค่ะ คันทางด้านหลังของแตงโมตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ภายในบูธกิจกรรมของ MG ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ว่าจะมีความน่าสนใจอะไรยังไงกันบ้างบอกเลยว่า ราคาเนี่ยจ่าย 1 ล้านยังมีเงินทอนนะคะ ได้ออปชั่นจัดเต็มมากๆ น่าสนใจอย่างไรเดี๋ยวจะมาแนะนำกันแบบเชิงลึก ส่วนอีกหนึ่งคันค่ะ รถ Luxury Car ที่เป็นรถพลังงานไฟฟ้าที่เรียกได้ว่าพรีเมียมมาพร้อมออปชั่นต่างๆ แบบจัดเต็มเลยทีเดียว จะน่าสนใจอะไรอย่างไรบ้างตามแตงโมไปดูกันได้เลยค่ะ
เรามีความมุ่งมั่นที่จะผลักดันให้อุตสาหกรรมยานยนต์ของไทย เรียกว่าเทียบชั้นกับอุตสาหกรรมยานยนต์ของโลก และเรามีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง และมีความมุ่งมั่น ที่เป็นส่วนสำคัญในการที่จะผลักดันให้ประเทศไทยเข้าสู่สังคมยานยนต์ไฟฟ้าเต็มระบบ MG MAXUS 9 นะครับเป็นรถ Luxury MPV นะครับแล้วก็มีเรียกว่า อุปกรณ์หรือเรื่องของการออกแบบเนี่ยเน้นที่ความหรูหรา ความสุขสบายพร้อมกับเทคโนโลยีที่จัดมา ในรถรุ่นนี้อย่างเพียบพร้อมนะครับ สีมีให้เลือก 3 สีก็คือสีขาวสีดำในรุ่น X และรุ่น V สำหรับ รุ่นสีพิเศษของเราคือสีเทากรานิตนะครับก็เป็นหลังคาดำก็มีเฉพาะในรุ่น V เท่านั้นนะครับ นอกจากนี้นะครับ เรายังมีเรียกว่าเปิด Pre-Booking ให้กับ ลูกค้าในงานนะครับที่สนใจนะครับ 20,000 บาท เราก็จะ top up ให้อีก 20,000 บาท รวมเป็น 40,000 บาท
และนี่คือ MG ES ค่ะ รถที่เพิ่งเปิดตัวกันไปสดๆ ร้อนๆ หมาดๆ ภายในงานมอเตอร์โชว์ของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งหลายคนอยากจะยลโฉมกันแล้วแตงโมเลยพามายลโฉมกันแบบใกล้ชิดกันเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยหรูดูดีค่ะ ออกแบบภายนอกมาด้วยดีไซน์ New Era Design นั่นเองนะคะ ดูสิคะ สวยงามไหมคะ นี่ค่ะ ด้านหน้ากระจังด้านหน้าของเขาเป็นรถไฟฟ้า 100% ที่ต่อการชาร์จ 1 ครั้งค่ะ สามารถวิ่งได้ไกลถึง 412 กิโลเมตรเลยทีเดียวค่ะ ใช้งานเพียงพอในประเทศไทยของเราอยู่แล้ว มาดูความสวยงามล้ออลลอยของเขานี่ค่ะ เป็นสี two-tone ดำเมทัลลิกตัดสลับกับสีโครเมียม เพิ่มความหรูหราและโดดเด่นให้กับ MG ES คันนี้ รวมไปถึงกระจกมองด้านข้างค่ะ นี่ค่ะ เป็นสีแบบ two-tone แล้วก็มีกล้องมองรอบคันแบบ 360 องศามาให้ด้วยนี่เลย เราจะเห็นกล้องอยู่ที่กระจกมองด้านข้างแบบนี้ มาดูกันที่ด้านหลังของรถคันนี้กันบ้าง หล่อเหลาเอาการนะคะ เพิ่มความหรูหราดูดีดูพรีเมียมไฟท้ายรูปแบบ LED แบบนี้เลย สวยงามมากๆนี่เป็นเพียงแค่รูปลักษณ์ภายนอกของรถรุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวกันไปในงานของเรากับ MG ES และสำหรับใครที่บอกว่าอยากเผื่อทางเลือกอยากจะดูเป็นสีดำกันนะนี่ค่ะคันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวแตงโมจะพาคนไปชมภายในของ MG คันนี้ค่ะกับ ES นั่นเองค่ะ ตามแตงโมเข้ามาภายในเลย โอ้โห เปิดประตูเข้ามานะคะห้องโดยสารของเขากว้างขวางมากๆเลยทีเดียวนะคะนี่ค่ะ นั่งสบาย headroom legroom ต่างๆ เรียกได้ว่าเพียงพอต่อการนั่งแล้วก็ที่สำคัญคือเบาะของเขาค่ะเขาบอกว่ารองรับสรีระของผู้ขับขี่เป็นอย่างดี มีการยกปีกด้านข้างสองฝั่งแบบนี้มาให้ตอบรับการใช้งาน แล้วก็ปรับไฟฟ้าได้นี่ค่ะ 6 ทิศทางสำหรับผู้ขับขี่นั่นเองนี่ใช้งานสะดวกมาก หรูหราดูดีนี่ราคาไม่ถึงล้านนะคะ จ่าย 1 ล้านยังมีเงินทอนสำหรับคันนี้ พวงมาลัยรูปแบบ multifunction หน้าจอแสดงผลเป็นรูปแบบของ multifunction กันด้วย แล้วก็นี่ค่ะ หน้าจอกลางระบบสัมผัส touch screen ขนาดใหญ่ 10.25 นิ้ว และยังคงมีเทคโนโลยีของทาง MG นั่นก็คือ iSmart Hello MG สั่งการด้วยเสียงก็ได้ touch screen ก็ได้ เชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าคันนี้เป็นรถไฟฟ้าถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นค่ะ สามารถเช็คแบตเตอรี่ต่างๆ ในการชาร์จต่างๆ หรือว่าเช็คศูนย์ในการชาร์จแบตเตอรี่ของคุณผ่านทางแอปพลิเคชันของทาง MG ได้สะดวกกันเลยทีเดียวนะคะ และนี่คืออีกหนึ่งไฮไลท์ภายในบูธของ MG กับ Maxus 9 นั่นเองค่ะ แน่นอนว่าหลายคนนะคะเพิ่งจะเคยเห็นกันเป็นครั้งแรก แล้วก็ที่สำคัญคือเปิดจองในงานนี้วันนี้เป็นวันแรกกันด้วยค่ะ ซึ่งท่านไหนที่สนใจอยากจะจองเป็นเจ้าของ Luxury Car แบบนี้ค่ะดูเลยค่ะ ด้านนอกของเขาสวยงามมากๆทันสมัยนะคะ ออกแบบมาในสไตล์ของรถไฟฟ้า 100%นั่นเองค่ะ ซึ่งการชาร์จ 1 ครั้งค่ะ สามารถวิ่งได้ไกลถึง 540 กิโลเมตรนะคะ ตามมาตรฐานของ NEDC นั่นเองค่ะ และเราจะพาทุกคนมาดูภายในของ MG MAXUS 9 คันนี้กันนะคะ ว่าจะพรีเมียมแล้วก็มีเรื่องของระบบความสะดวกสบายอะไรที่น่าสนใจกันบ้างค่ะ ประตูโซนด้านหลังจะเป็นรูปแบบของ auto door แบบนี้ด้วยนะคะ คลิกปุ๊บแล้วก็เปิดได้สะดวกแบบนี้เลย เข้าไปนั่งกันได้แบบสบายๆเลยทีเดียวค่ะ หรือเวลาที่คุณจะปิดก็แค่นี้เองค่ะ ง่ายๆนะคะ และแตงโมจะลองเข้าไปนั่งด้านหน้าให้ทุกคนได้ชมกันว่าความสวยงามของห้องโดยสารแบบ Luxury Car คันนี้ของทาง MG นะคะ จะสวยงามแค่ไหนนี่เลยค่ะ โอ้โห สัมผัสถึงความพรีเมียมนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าเหนือระดับมาก ๆ ที่ทาง MG ตั้งใจออกแบบมาให้ค่ะ เพราะว่าเบาะที่นั่งของเขานะคะ สามารถนวดได้ถึง 4 ตำแหน่งด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นผู้โดยสารตอนหน้านะคะ หรือว่าจะเป็นผู้โดยสารแถวที่ 2 ก็แล้วแต่ และเบาะที่นั่งของแถวที่ 2 เองนะคะ ก็จะเป็นรูปแบบของ captain seat ด้วยค่ะ คือมีที่ว่างตรงกลางให้เราสามารถเดินผ่านเข้าออกได้แบบสะดวกมากยิ่งขึ้น เมื่อไหร่ที่นั่งแล้วรู้สึกว่ามันเมื่อยๆมานั่งปุ๊บโอ้โห สบายมาก นวดได้ ปรับอุณหภูมิได้ค่ะ เพิ่มความร้อนความเย็นของตัวเบาะได้ และที่สำคัญค่ะ ระบบปรับอากาศต่างๆนะคะ เป็นรูปแบบแยกอิสระทั้งหมดทุกพื้นที่นั่งปรับได้เลยนะคะ ใช้งานสะดวกมากๆ เรื่องของระบบ Entertainment ต่างๆ ก็นี่ค่ะ หน้าจอกลางขนาดใหญ่ตามสไตล์ของทาง MG นะคะ ตอบสนองการใช้งานมีรูปแบบของ Wireless Charge ตรงนี้มาให้ด้วย และซันรูฟขนาดใหญ่แบบเต็มตัวหลังคานะคะ ที่ต้องบอกว่าเพิ่มบรรยากาศในการขับขี่และการนั่งให้กับทุกคนได้เป็นอย่างดีด้วยค่ะ ซึ่งนอกจากรถไฮไลท์ทั้ง 2 คันที่แตงโมพาทุกคนไปชมกันแบบใกล้ชิดกันแล้วค่ะ ยังคงมีรุ่นอื่นๆนะคะ ภายใต้แบรนด์ MG มาจอดโชว์กันมากมายหลากหลายรุ่นเลยทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นท่านใดที่สนใจค่ะ อยากเข้ามาเดินชมในงานนะคะ มากันได้เลยค่ะที่บูธ MG นั่นเองค่ะ และนี่คือบรรยากาศและความพิเศษภายในงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 44 นั่นเองค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าค่ายรถยนต์ต่างๆ รวมไปถึงรถมอเตอร์ไซค์และอ c เซสซอรีนะคะ ก็มีการนำนวัตกรรมเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าทางด้านยานยนต์ต่างๆ มาไว้ที่บูธของเขา ซึ่งแตงโมไม่อยากให้ทุกคนพลาดโอกาสในการเข้ามาเยี่ยมชมภายในงานมอเตอร์โชว์ปี 2023 ในครั้งนี้ค่ะ ที่นี่เลยค่ะ Impact Challenger เมืองทองธานี ซึ่งงานของเราจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 22 มีนาคมนี้ไปจนถึงวันที่ 2 เมษายนนั่นเองนะคะ รีบตามมาชมกันเยอะ ๆ ได้เลยค่ะ รวมไปถึงติดตามข่าวสารต่างๆ ของทาง AutovisionMag ของเราได้ทุกช่องทางสื่อโซเชียลมีเดียค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube รวมไปถึง TikTok และที่สำคัญคือเว็บไซต์ของ AutovisionMag นั่นเองค่ะ รู้เรื่องรถครบเรื่องเที่ยวที่เดียวที่ AutovisionMag ค่ะ